มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเก็บเอ่อหมากเกาลัดหมากเกาลัดอยู่บนเขาครับผม เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนนี่สิบ่เคยเห็นหมากเกาลัดนะบ่เคยเห็นต้นมันนะเคยแต่กินแต่หมาก พอดีมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดก็เลยว่าสิไปถ่ายเอ่อต้นหมากเกาลัดครับว่ามันสิเป็นต้นลักษณะจั่งใดครับผมมื้อนี้บ่ได้ไปกับเชฟเบิลนะครับมื้อนี้จะไปกับอ่าหมู่คนเนปาลชื่อว่าตากะลำครับคือทำงานด้วยกัน เดี๋ยวสิพาพาพี่พาน้องไปเบิ่งต้นหมากเกาลัดนะครับ ว่ามันสิเป็นลักษณะแบบใดครับผมถ้าพร้อมแล้วครับไปกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวให้อ่าตากะลำสวัสดีพี่น้องทางบ้านทางเลยนะครับนะตากะลำ
Oh,
ฮัลโหลฮัลโหล
hello, hello. How are you?
เออ เออ very good แหละไปมื้อนี้อินอันเนี้ย
Ah, Ilan Ilkat.
เออมื้อนี้หยุดงานครับพอดีไปเก็บหมากเกาลัดต้นพัมพัมบ่
Um, um,
พัมนะเออไปกับคนเนปาลซึ่งเป็นเพื่อนครับเป็นซิ่งกูเป็นหมู่ครับผมอ่ะไปกันไป
ah, okay,
ไป
okay,
อืม
okay.
เอาไปตัวบ่บักนี่แม่มันก็เดินนะแม่ครับหมู่หมู่คนเนปาลครับผมไปนำกันมื้อนี้เรื่องงานนี่ครับเอ่อเป็นภาพความทรงจำหอเก่านะครับผู้ใดมาอยู่นี่แปดปีเก้าปีสิบปีก็สิพ้อหอนี่คือเก่าแล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือแต่ซากปรักหักพังพอดีว่าเขารื้อหอเก่าออกมาแล้วให้ไปย้ายไปอยู่หอใหม่ครับตรงที่จะไปเก็บหมากเกาลัดก็ขึ้นบนเขาทั้งบนนะครับเนาะเช่าเสร็จปีนขึ้นไปไปไปกันพี่น้องไปเบิ่งต้นหมากเกาลัดที่เป็นลักษณะแบบใดทางมาสิลำบากจักหน่อยครับผมมาเบิ่ง ครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึง บริเวณต้นหมากเกาลัดแล้วเดี๋ยวผมสิถ่ายโดยรอบให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นหมากจั่งใด ครับผมเป็นในตังลำเมยปะชิมตัวเลย นะ ครับตอนนี้ก็ได้ ย้าย ไปต้นไม้ครับพอดีมัน มันจะหมดละ ก็ได้พอได้กินนี่แหละครับ ต้นหมากเกาลัด ไม่รู้ว่ามันจะหลายปะนะ ดูว่ามันจะหลายปะ 없어 조금만. อืม มาพอ ดงมันล่ะครับบัดนี้ หลายครับ เดี๋ยวแม่นมันล่ะครับมันล้วนอยู่ตามพื้น อืม อืมเดี๋ยวก็สิค่อยเก็บไป ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บสักแป๊บนึงครับผม ครับพี่น้อง ก็ ได้เวลาสิกลับเลยครับบัดนี้ ได้โอ้ได้หลายเติบอยู่ครับคุณ นี่นะครับมาเกาลัด ป้านี่อยากหลายครับเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ ตากะลำมันเก็บได้หลายปานใดละ ได้ตากะลำ มาหน้าบ่ได้หลายบ่ ปาดโอเคเลย นี่ เมื่อนี่แหละครับ อ่าหมักพั่มหมักเกาลัด ปาดหลายบุญครับเต็มพื้น เต็มพื้นเลยมื้อนี้ คุณน่ะแม่นหมดครับนี่ เออ นี่ในมันน่ะ มันล่นลงมาในมันจะเป็นที่ละครับนี่ อืม ครับ สวัสดีครับได้ครับบัตรนี้ได้หลายนะครับพี่ โอ้ตากำลังคุณได้หลายครับครับผม สวัสดีครับแล้วครับครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับนมัสเต
Namaste.
โอเค